ดวงประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานการทำงานต้องมีพลิกแพลงเพื่อที่จะให้มันเร็วและเห็นผลที่ดียิ่งขึ้นก็ดีนะครับผมเราควรที่จะทำมัน ทางด้านการเงินก็ดีอยู่นะครับเพียงแต่ไม่รู้ที่มาของเงินว่ามันมาจากที่ใดบ้างอาจจะเป็นทางโชคทางด้านกำไรหรือได้มาแบบส้มหล่น ในด้านความรักคนที่มีคู่อย่าปล่อยให้ความรักจืดจางควรหาอะไรดีๆทำเพื่อเพิ่มความรักให้สดใสบ้างก็ดีนะครับส่วนคนโสดมันเป็นความรักที่เร็วกว่าแสงและมันอาจพาคุณไปในทางที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้ครับ คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงาน โดยส่วนตัวแล้วคุณเป็นคนที่เก่งจึงมีเรื่องที่ต้องให้รับผิดชอบมากเป็นพิเศษอย่างว่านะครับอดทนหน่อยค่อยหาวิธีแก้ไปทีละอย่างเดียวก็เสร็จ ทางด้านการเงินกว่าจะได้มาแม้จะช้าหน่อยแต่มันก็เป็นเงินที่มากพอสมควร ในด้านความรักคนที่มีคู่มันเป็นความรักที่มีแต่จะเพิ่มขึ้นในทุกนาทีไม่มีลดเลยคนที่โสดโอกาสดีอาจได้พบรักเก่าที่เราคิดถึงกันอีกครั้ง คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานด้วยความสามารถมากอีกคนหนึ่งที่ทำงานได้หลากหลายด้านและเป็นที่พึ่งพาของทุกคนในด้านการเงินหามาได้เยอะก็จริงแต่รายจ่ายก็มากพอตัว ส่วนความรักคนมีคู่มีปากเสียงกันบ้างเล็กน้อยแต่ก็รักและดูแลกันดีไม่มีปัญหาอะไรส่วนคนโสดเมื่อคิดที่จะรักหรือรักใครก็ควรเปิดเผยและตรงไปตรงมาต่อกันนะครับ คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานช่วงนี้มีความกดดันในด้านการงานและลำบากพอตัวแต่ความสำเร็จครั้งใหญ่นี้รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วครับผม ส่วนการเงินโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโตนี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมเองขอเพียงแต่ให้เราสู้กับมันให้เต็มที่แค่นั้นเป็นพอ ทางด้านความรักคนที่มีคู่ยังเหมือนเดิมครับความสัมพันธ์ของเราสองคนนี้ไม่มีลดเลยจริงๆยิ่งนานยิ่งเหนียวแน่นครับผม ส่วนคนโสดถ้าคิดที่จะรักใครแล้วให้ดูที่ความเหมาะสมด้วยนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ความที่ถูกใจเราอย่างเดียว คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานได้ผลที่ดีเยี่ยมเป็นที่น่าพอใจโอกาสมีความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับนั้นสูงมากทีเดียวครับผม ด้านการเงินมีเงินเข้ามาให้ใช้กันแบบไม่ขาดมือกันเลยช่วงนี้ครับผม ส่วนความรักคนที่มีคู่แม้ว่าเราสองจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ว่ารักเรานี้ยังดีเหมือนเดิมครับ ส่วนคนโสดความโสดมันอยู่ที่ตัวท่านเองเป็นคนเลือกเพราะคุณเป็นคนที่เลือกเยอะถึงเป็นแบบนี้ไง คนที่เกิดวันศุกร์ ด้านการงานการที่เราเป็นคนพูดตรงก็ดีอยู่หรอกแต่กลับกันในทางด้านการเจรจาต่อรองต่างๆนั้น ต้องระวังในคำพูดด้วยครับผม ในด้านการเงินหาเงินได้มาเยอะก็จริงแต่ใจ ต้องนิ่งกว่านี้หน่อยครับต้องรู้จักการต้องอดทนและการรอคอยหน่อยนะครับผม ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่แบบว่าไม่ต้องอะไรมากมายแค่มองตากันก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่ก็เพราะว่าเราเข้าใจกันและกันดีไงครับผม ส่วนคนโสดมีเกณฑ์แบบว่ามารู้ตัวอีกทีเอ้าเขาและเรามาเป็นคนรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่ คนที่เกิดวันเสาร์ ทางด้านการงานความใจร้อนของเรามันไม่เป็นผลดีต่อหน้าที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับมันมีแต่ผลเสียความใจเย็นและการควบคุมอารมณ์ได้นี่มันมีผลต่อความสำเร็จได้ดีที่สุด ทางด้านการเงินถ้าใช้เงินไปในทางที่จำเป็นและมีประโยชน์นั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับผมทางด้านความรักคนที่มีคู่อยู่กันแบบสงบแบบว่ามีแต่เราสองคนมันก็ดีอยู่แล้วนี่ครับดันไปหาเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาทะเลาะกันจนได้ ส่วนคนโสดสิ่งที่เคยมองข้ามแล้วกลับมาสนใจมันก็ไม่แปลกอะไรนี่ครับ